พาย สุนิษฐ์ สกอต ทายาทสิงห์เซอร์ไพรส์แฟนสาวที่เป็นดาราดัง มายด์ ลภัสลัล จิรเวชสุนทรกุล แต่งงานบนยอดเขาจนฝ่ายหญิงกับกรี๊ดร้องด้วยความดีใจ สำหรับหนุ่มพายเป็นลูกชายคนโตของคุณน้อง จิรนุช ภิรมย์ภักดี กับอดีตสามีชาวสกอตแลนด์ และมีน้องชายอีกคนที่เป็นลูกครึ่ง น้องทราย ศิรณัฐ สกอต ซึ่งคุณจิรานุชเป็นน้องสาวของคุณนิดหน่อย จุตินันท์ ภิรมย์ภักดี และมีน้าสาวคนสุดท้อง หนุ่ย จุไรรัตน์ ภิรมย์ภักดี ส่วนด้านฝ่ายหญิงคือ มายด์ ลภัสลัล จิรเวชสุนทรกุล เป็นนักแสดงและพิธีกรชื่อดังเรื่องน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และจึงมีผลงานการแสดงทั้งในละครโทรทัศน์และภาพยนตร์อีกหลายเรื่อง แม้ช่วงนี้ทายาทสิงห์สละโสดกันทีๆ เร็วๆนี้เพื่อนพ้องน้องพี่ของทั้งสองฝ่ายเตรียมชุดสวยหล่อไว้ไปร่วมงานได้เลย